นี่คือเรื่องราวของสาวอ้วนที่ลดน้ำหนักเพื่อเอาคืนแฟนเก่าของเธอ เธออาศัยอยู่กับแฟนหนุ่มที่เป็นนักเพาะกายและครูสอนว่ายน้ำ ส่วนอัญญาทำงานอยู่ที่ร้านเบเกอรี่ชื่อดังของเมือง เธอและแฟนเจอกันตอนที่อัญญายังหุ่นดี แต่หลังคบกันไปได้สักพัก น้ำหนักของอัญญาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบหยุดไม่อยู่ วันหนึ่ง อัญญากับแฟนต้องไปงานแต่งงานของเพื่อน ในระหว่างที่เธอลองชุดที่เพิ่งซื้อมาเมื่อเดือนก่อน อัญญาก็พบว่าเธอใส่มันไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะพยายามยัดมันแค่ไหน เธอลองมันอยู่หลายชุด จนในที่สุด อัญญาก็เจอชุดที่เธอพอจะใส่ได้ แฟนเข้ามาตามอัญญาเพราะพวกเขาจะสายแล้ว แต่เมื่อเขาได้เห็นเธอในชุดรัดรูป เขาก็ถึงกับช็อกและอ้าปากค้าง แฟนของอัญญารู้สึกไม่ดี แค่ต้องไปงานกับเธอในสภาพนี้เขายังไม่อยากเลย เขาบอกเลี่ยงๆไว้เธออยู่บ้าน เดี๋ยวเขาจะสั่งพิซซ่าไว้ให้ เขาไปยินดีกับเพื่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว อัญญาก็ตอบตกลง เธอพยายามจะจูบก่อนที่เขาจะออกไป แต่แฟนของเธอกลับทำท่าทีรังเกียจและพยายามหลบ หลังเขาออกไป อัญญาก็ได้เปลี่ยนกลับมาใส่ชุดอยู่บ้าน เธอสงสัยว่าทำไมเธอถึงใส่ชุดพวกนั้นไม่ได้กัน อัญญาลองชั่งน้ำหนักดูเป็นครั้งแรก และเธอก็ถึงกับช็อก ไม่ได้รู้ว่าน้ำหนักของเธอมันเกือบจะ100 โลอยู่แล้ว อัญญาหาข้อมูลว่าทำยังไงน้ำหนักถึงจะลด เธอไปเจอว่าการกินน้ำเยอะๆจะช่วยได้ อัญญาจึงกระดกน้ำกินหมดแก้วในทันที แต่พอกินเสร็จ อัญญากลับดันไปทอดของกินต่อซะงั้น ระหว่างรอของกินที่ทอดสุก อัญญาก็มานั่งไถไอจีเล่น เธอเลื่อนผ่านไปเห็นรูปงานแต่งเพื่อนของแฟน อัญญารู้สึกสงสัย เธอเห็นว่าแฟนของเธอใกล้ชิดผู้หญิงคนหนึ่งแปลกๆ เธอคนนั้นสวยและหุ่นดีเอามากๆ อัญญาเลยกลัวว่าแฟนเธอจะทิ้งเธอไปและไปคบกับคนคนนั้น อัญญารีบใส่ชุดและเดินทางไปที่งานแต่งนั้นในทันที เธอขอร้องให้นาตาเชียที่เป็นเพื่อนสนิทขับรถไปส่ง เธอสังเกตเห็นว่าอัญญาดูอ้วนขึ้น อัญญาเองก็ดูมีท่าทีที่ไม่มั่นใจ นาตาเชียเลยจับหน้าเธอ และบอกว่าให้อัญญามั่นใจเข้าไว้ เธอบอกว่าแบบนี้มันดูดีและเหมาะกับอัญญาจะตายไป ความมั่นใจของอัญญาเริ่มกลับมา เธอมาถึงงานแต่งนั้นจนได้ในที่สุด อัญญาเห็นว่าแฟนของเธอกำลังเต้นอยู่กับผู้หญิงคนนั้น เธอเลยรีบเข้าไปขวางและเต้นกับแฟนแทน ต่อมาอัญญากับแฟนมานั่งรองานเริ่ม อัญญาเริ่มกินอาหารต่างๆบนโต๊ะทันทีที่เห็น เธอถามแฟนว่าทำไมเธอถึงไปเต้นกับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งแฟนก็บอกกับอัญญาว่าอัญญาคิดมากไปเอง พวกเขาแค่เต้นไปเรื่อยๆจนมาใกล้กันเฉยๆ อัญญาไม่เชื่อและบอกให้เขาหยุดโกหกและพูดความจริง พอโดนกดดัน แฟนก็พูดออกมาว่าเขาไม่รักเธอแล้ว อัญญาอ้วนเกินไปจนเขาอายแม้กระทั่งจะเดินด้วย เขานึกว่าเธอจะนึกได้และลดน้ำหนักในสักวัน แต่เธอกลับกินทุกอย่างที่วางอยู่ตรงหน้าแทน เพื่อนของแฟนก็มาทักทายอัญญา แต่อัญญาก็ถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าพวกเขาเข้ามายินดีเพราะนึกว่าเธอท้อง แฟนรู้สึกอายมาก เขาบอกเลิกและเดินจากไปในทันที อัญญาร้องไห้ตลอดทางกลับบ้าน เธอเริ่มเกลียดที่ปล่อยให้ตัวเองอ้วนจนโดนรังเกียจแบบนี้ อัญญาเดินทางมาหาแม่และบอกเรื่องที่เธอถูกแฟนบอกเลิก แม่ก็บอกว่าเธอไม่ได้อ้วน เธอแค่กระดูกใหญ่เฉยๆ ซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้อัญญารู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ อัญญามานอนเปิดดูรูปเก่าๆของเธอกับแฟน เธอเลื่อนผ่านไปเห็นรูปของเธอเมื่อหลายเดือนก่อน ซึ่งตอนนั้นเธอผอมกว่านี้มากจริงๆ ในวันต่อมา เธอไปหานาตาเชียที่บ้าน กลายเป็นว่าแฟนของเธอมาที่นี่ก่อนแล้ว และเอาของใช้ทุกอย่างของอัญญามากองไว้ ตอนนี้แฟนเก่าของเธอไม่แม้แต่อยากจะเห็นหน้าของเธอแล้วด้วยซ้ำนาตาเชียบอกให้อัญญาอยู่ที่นี่กับเธอสักพักก็ได้นาตาเชียพยายามปลอบและบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของอัญญาเลยแต่ไม่ว่าใครจะพูดอะไรอัญญาก็ไม่รู้สึกดีขึ้นเลยสักนิดเธอนอนร้องไห้ตลอดทั้งคืนนั้นนี่ตอนเช้านาตาเชียเข้ามาหาเธอเล่าเรื่องของเพื่อนอีกคนให้อัญญาฟังเธอคนนั้นก็ถูกแฟนบอกเลิกเพราะอ้วนขึ้นเหมือนกับอัญญาแต่แทนที่จะนั่งร้องไห้ฟูมฟายตลอดทั้งวันเธอคนนั้นกลับเริ่มออกกำลังกายอย่างหนักจนผอมและทำให้แฟนเก่าเสียดายแบบสุดๆแทนอัญญาบอกว่าเธอจนจะตายบ้านยังไม่มีอยู่และจะเอาเงินที่ไหนไปเข้าฟิตเนสนาตาเชียก็บอกว่าฟิตเนสต่างๆมันจะมีช่วงทดลองให้1สัปดาห์เธอก็ไปออกกำลังกายที่นั่นพอครบสัปดาห์ก็ไปทดลองที่อื่นต่อไงอัญญาตัดสินใจที่จะลองดูเธอดื่มน้ำ1แก้วและเดินทางไปที่ฟิตเนสแต่ด้วยความที่เธอไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนอัญญาเลยล้มหน้าคว่ำใส่ลู่วิ่งพอมาเล่นโยคะอัญญาก็ทำชั้นวางลูกบอลตกลงมาทั้งชั้นอีกเธอยอมแพ้แล้วมานั่งสั่งฟาสต์ฟู้ดกินแทนนาตาเชียผ่านมาเห็นเธอเลยทิ้งอาหารพวกนั้นและด่าอัญญาไปชุดใหญ่อัญญาบอกว่าเธอไปเจอวิธีในอินเทอร์เน็ตมาซึ่งมันไม่ต้องออกกำลังกายพอกลับมาถึงบ้านอัญญาก็เอาพลาสติกมา wrap ตัวจนแน่นเพื่อให้ไขมันลดลงแต่ระหว่างรอเวลาอัญญาก็เผลอกินขนมไปโดยไม่รู้ตัวและพอทำเสร็จอัญญาก็ไปหาของกินในตู้เย็นมากินต่อแต่นาตาเชียก็มาห้ามเธอได้ทันอัญญากับเพื่อนตกลงกันว่าเธอจะเริ่มจากการไม่กินของที่แคลอรี่เยอะแต่ด้วยความที่เธอทำงานที่เบเกอรี่มันเลยเป็นอะไรที่ยากมากเธอเผลอกินครีมหรือน้ำตาลเข้าไปในตลอดวันขนาดว่าเธอพยายามสะกดจิตห้ามใจแบบสุดๆแล้วสุดท้ายเธอก็ทำไม่ได้และกินเค้กไปครึ่งปอนด์อยู่ดีอัญญา search อินเทอร์เน็ตดูว่าทำไมเธอถึงเป็นแบบนั้นเธอพบว่าอาการของเธอมันเหมือนกับโรคหยุดกินไม่ได้คนที่เป็นโรคนั้นจะรู้สึกอยากอาหารทุกครั้งที่เห็นแม้จะอิ่มอยู่หรือเพิ่งกินมาพวกเขาจะหยิบของที่อยู่ตรงหน้ากินอยู่ดีในวันต่อมาอัญญาไปเข้าร่วมกลุ่มคนเป็นโรคหยุดกินไม่ได้เธอปลอมตัวโดยบอกว่าเธอเป็นนักข่าวที่กำลังเขียนเรื่องนี้แต่แล้วจู่ๆชายที่ชื่อโคย่าก็บอกว่าเธอโกหกคนในกลุ่มหลายคนก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นพวกเขาควรหยุดหลอกตัวเองและช่วยกันไม่ใช่ไม่ยอมรับอยู่แบบนี้อัญญาแกล้งทำเป็นว่ามีคนโทรมาและเดินออกไปแต่โคย่าก็ตามเธอมาอยู่ดีทั้งสองมานั่งคุยกันโคย่าเสนอให้พวกเขาช่วยกันเป็นโค้ชให้กับอีกฝ่ายพวกเขาจะต้องมาออกกำลังกายด้วยกันและถามกันก่อนตลอดถ้าจะกินอะไรเธอตอบตกลงเพราะเห็นว่าโคย่าดูเป็นคนดีในวันต่อมาพวกเขาสองคนเริ่มมาวิ่งที่สวนสาธารณะเธอพบว่าโคย่าเป็นคนที่ดีมากเขาไม่ได้รู้สึกแย่ที่คนจะมาตัดสินรูปร่างของเขาเขาออกกำลังกายเพราะแค่อยากสุขภาพดีเท่านั้นเธอกับเขาถามกันก่อนจะกินอาหารตลอดในทุกวันน้ำหนักของอัญญาเริ่มลดลงไปเรื่อยๆต่อมาอัญญาไปที่สระว่ายน้ำแห่งหนึ่งเธอเห็นสาวๆหุ่นดีเต็มไปหมดที่นั่นมันทำให้อัญญากลับมารู้สึกแย่แต่โชคดีที่เขามีโคย่าอยู่ข้างๆโคย่าจะคอยให้กำลังใจเธออยู่ตลอดหากรู้ว่าเธอรู้สึกไม่ดี1 เดือนผ่านไปน้ำหนักของอัญญาลดลงไปกว่า10 กิโลเธอแกล้งทำเป็นไปว่ายน้ำในสระที่แฟนเก่าทำงานเพื่อเอาใจเขาและมันก็ได้ผลแฟนเก่าตกใจกับความสวยของอัญญาเป็นอย่างมากทั้งสองกลับมารู้สึกดีต่อกันอีกครั้งจนกระทั่งอัญญารู้ว่าเขามีแฟนใหม่แล้วเธอสวยและหุ่นดีเอามากๆอัญญารู้สึกเหมือนว่าตัวเองพ่ายแพ้เธอไปดื่มและเมาทั้งคืนเพื่อลืมความเศร้าจนภาพตัดเธอตื่นมาในห้องของโคย่าและพบว่าตัวเองกำลังโป๊ แต่โคย่าก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไร กลายเป็นว่าเมื่อคืนเธอเมามากและกำลังจะถูกชายคนหนึ่งพากลับ แต่โคย่าก็ผ่านมาเห็นและช่วยเธอไว้ได้ทัน เขายอมโดนผู้ชายคนนั้นต่อยหน้าเพื่อช่วยเธอกลับมา อัญญาพบว่าโรคของเธอมันส่งผลจากที่พ่อเธอทิ้งไปในตอนเด็ก เธอกับโคย่าเลยออกเดินทางเพื่อไปพบพ่อและลบปมนั้น โคย่าขับรถและคอยดูแลเธออยู่ตลอดทาง จนในที่สุดอัญญาก็ได้เจอกับพ่ออีกครั้ง เธอถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่กลับมาหาเธอบ้างเลย เขาก็บอกว่าเขาไปหาเธอตลอด แต่เธอกลับมักชูนิ้วกลางให้เขาตอบแทนต่างหาก ในคืนนั้นอัญญาทำบ้านของพ่อไฟไหม้ อัญญากับโคย่าเลยต้องกลับไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก่อนจะจากกัน อัญญาก็ได้จูบโคย่าที่จมูกเพื่อเป็นการขอบคุณ โคย่ารู้ว่าโอกาสมาถึงแล้ว เขาแลกทุกอย่างที่มีเพื่อดอกไม้และของขวัญเพื่อมาขออัญญาเป็นแฟน แต่พอมาถึงเขาก็ต้องใจสลาย เมื่อเห็นว่าอัญญากับแฟนเก่ากำลังจ้ำบะกัน หลายชั่วโมงต่อมา อัญญาพบว่าแฟนเก่ากลับมาหาเธอเพราะว่าเธอผอมลง นั่นหมายความว่าเขารักเธอเพราะว่าความสวย ถ้าวันใดวันหนึ่งเธอเปลี่ยนไป เขาก็คงพร้อมจะไปจากเธอได้ทุกเมื่อ อัญญาเลยไล่ให้เขาออกไป เธอกลับไปหาโคย่าและกล่าวขอโทษ แต่โคย่าก็บอกว่ามันจบแล้ว เขาช่วยเธอลดน้ำหนักได้สำเร็จ ตอนนี้เขาไม่มีประโยชน์แล้ว อัญญาไปหาเพื่อนและคุยกันถึงเรื่องราวทั้งหมด ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าควรทำยังไง ในวันต่อมาพ่อก็ขับรถมาหาอัญญาและบอกว่าเขาไม่ได้โกรธเธอแล้ว ความสัมพันธ์พ่อลูกของพวกเขากลับมาอีกครั้ง หลังจากนั้นอัญญาได้ไปที่งานวิ่งมาราธอนเพื่อพบโคยา ในเมื่อเขาช่วยเธอแล้ว ตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่เธอจะช่วยเขาคืนบ้าง ทั้งสองวิ่งมาราธอนไปด้วยกันจนจบ และสุดท้ายทั้งสองก็ตกลงที่จะเป็นแฟนกัน อัญญาเข้าใจแล้วว่าการที่มีรูปร่างไม่ดีไม่ใช่เรื่องแย่ แฟนเก่าเธอที่คิดแบบนั้นต่างหากที่ผิด จากนี้ไปเธอกับโคย่าจะพากันออกกำลังกายต่อไป ไม่ใช่เพื่อรูปร่าง แต่เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเขา